ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบศึกสุดท้ายของสาวไทยแล้วทุกคนวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit and fun สาวไทยเรานั้นจะมีโอกาสชนะมากน้อยแค่ไหน และพวกเรามาอัปเดตตั๋วโอลิมปิกปารีสและก็ตั๋วหัวหมากบ้านเรากันทุกคน ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit and fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ทีมไทยของเรานะคะ ก็เป็นที่รักไปทั่วโลกเลย การันตีด้วย green card อีกแล้วครับท่าน แมตช์นี้นะคะที่เราเจอกับโปแลนด์เนี่ยค่ะ น้องชมพู่ของเราก็ได้รับมันนะคะ แสดงสปิริตเลยนะคะ พวกเราลองมาฟังน้องชมพู่นะคะ วันนี้พี่โจเอามาฝากกันได้ระบายความรู้สึกน้องชมพู่พรพรรณของพวกเราก็เปิดเผยความในใจ บอกว่ายอมรับเลยว่าโปแลนด์เขาเนี่ยทำการบ้านมาดีจริง ๆ แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ หนูรู้สึกเหมือนติดทีมชาติครั้งแรก
ต้องยอมรับว่าโปแลนด์แบบรอบนี้ทำการบ้านมาดี แล้วก็แบบว่าคิดว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เขาค่อนข้างเล่นดีกว่าหนูว่าทุกๆเกมที่เขาผ่านมาโอเคเขาอาจจะแข่งแบบสิบครั้งแพ้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว แต่การที่เขาจะชนะเราอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้สิ่งที่แตกต่างไปในความรู้สึกของชมคือเขา defend ดีมาก นอกจากการบล็อกเขา defend ดีมากค่ะตื่นเต้นหนูบอกเลยว่าหนูเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเหมือนครั้งแรกของการติดทีมชาติเลยเพราะว่าหนูว่าการกลับมาครั้งนี้คือมันเหมือนแบบถึงมันจะแค่สัปดาห์เดียวอ่ะหนูความรู้สึกว่ามันนานมากเลยสำหรับหนูแล้วร่างกายก็คือค่อยๆกลับมาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างมันใหม่หมดเลยอะค่ะหนูก็คิดว่าหนูทำได้โอเคนะคิดว่าก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในน้องๆมากๆแล้วก็ขอขอบคุณทางทีมมากๆเลยที่แบบว่าให้การต้อนรับกลับมาอย่างดี
แมตช์สุดท้ายวันนี้ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนาม สาม ฮ่องกง สาวไทยของเราจะพับกบแห่พบกับแห่ถูกแล้ว ก็จะพบกับสาวเยอรมันเยอรมนีนะคะ ถามว่าเรามีโอกาสชนะสาวเยอไหมอีกสักแมตช์น่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ตอบได้เลยว่ามี แต่แข่งกันรับนะทุกคน ใครรับบอลได้ดีกว่ามากกว่า win เพราะเหตุผลก็เพราะว่าทีมรับเนี่ยโอ้โห นอกจากบุ๋มบิ๋มเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ อันดับสองอันดับสามตามมาด้วยสาวเยอะเลยนะทุกคน เรามาดูคะแนนแพ้ชนะบวกลบกันนะคะ เท่าไหร่ เพราะตอนนี้เราหล่นไปอยู่อันดับ สิบสี่ แล้วทุกคนหลังจากที่แพ้โปแลนด์ไปนะคะ เอาจากตอนเริ่ม week แรกเราเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกมีตองสอง สอง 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 นะ จบแมตช์ไปเมื่อวานเราเหลือ สองร้อยหกจุดสองสอง หล่นตุบไปนิดนึงอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก แต่วันนี้มงลงล่างทองกันทุกคน ขอให้เราชนะ สามศูนย์ เราจะบวกช่ำๆ สิบจุดหนึ่งหก และถ้าเราชนะ สามหนึ่ง เราจะบวก เจ็ดจุดหกหก และชนะ สามสอง จะบวก ห้ จุดหนึ่งหก นะคะ ถ้าเราชนะเราจะกลับขึ้นไปยืนที่เดิม หรือไม่ก็อันดับเพิ่มไปเป็น สิบสอง นะ ถ้า สามศูนย์ แต่ถ้าเราแพ้แล้วก็อ๋อไม่อยากจะคิด เราจะแพ้ สามศูนย์ นะคะ เราจะลบ เก้าจุดแปดสี่ เลยนะทุกคน เกือบ สิบ อ่ะ ถ้า สามหนึ่ง ก็ เจ็ดจุดสามสี่ ถ้าเกิดแพ้ สามจุดสอง ก็จะลบ สี่จุดสี่แปด วันนี้นะทุกคนช่วยกันนะ ช่วยกันพวกเราช่วยกันเชียร์ แล้วก็ส่งกำลังใจให้เด็กๆให้ถึงฮ่องกงกันเลยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของตั๋วโอลิมปิกนะคะ กรุงปารีสนะคะ แล้วก็ตั๋วหัวหมากกันนะทุกคน โอ้โห สาวหมวยใหญ่นี่ใจถึงคว่ำตุรกีเรียบร้อยนะคะ อันดับหกคว่ำอันดับหนึ่งได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งชัยชนะหลังจากที่สาวจีนได้ตั๋วไปโอลิมปิกแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าบล็อกปิดแมตช์ไปเลย สงสารก็แต่ว่ากัด บุคคลที่แบบน่าสงสารมากเป็น the แบกแห่งตุรกี คือกุมขมับเลยทุกคน หลังจากที่พ่ายจีนไปสามต่อสองเซตนะคะ ทั้งที่น่าจะชนะนะ คือทีมตัวเองนี่ error มากๆเลย สามสิบเอ็ด แต้มเลยนะ แล้วก็ยังเป็นตาบาปแต้มสุดท้ายด้วย เออ โดนบล็อกนะคะ ตบเองโดนบล็อก โถโถ เอามากอดกอดวากัดหน่อย อ่ะ อัปเดตล่าสุด สิบสอง ทีมที่ไปโอลิมปิกนะคะ สาวหมวยก็ได้ไปเพิ่มนะคะ สาวยุ่นญี่ปุ่นก็ได้ไปแล้ว แต่ตั๋วไปหัวหมากของพวกเรานะคะ ตอนนี้ทีมที่เข้า แปด ทีมนะคะ ลอยลำก็คือทีมประเทศไทยนะคะ ส่วนอีกนี่เลย บราซิล โปแลนด์ อิตาลี ตุรกี ญี่ปุ่น และจีนนะคะ ตอนนี้เรามี หก ทีมแล้วนะ ที่เข้ามานะคะ ล่าสุดเหลืออีกแค่หนึ่งทีมเท่านั้น ตั๋วใบสุดท้าย อเมริกา เนเธอร์แลนด์ และแคนาดานะคะ ใครจะได้ไป สาวส้มๆ เนเธอร์แลนด์ จะต้องเก็บสามแต้มนะคะ ปาดสาวแคนลงให้ได้นะคะ ถึงจะได้ไป แต่ถ้าสาวอุตสาหอเมริกาชนะสาวยุ่นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะกี่เซตก็แล้วแต่ ก็จะปาดทั้งสาวส้มๆ และสาวแคนลงมาได้เลยนะ แมตช์สุดท้ายแล้วทุกคนวันนี้วันนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอให้สาวไทยนะคะ แบบสู้ให้เต็มที่สู้ให้สุดกำลังเลยนะ พวกเราก็จะส่งใจนะคะ อันดับที่ สิบสี่ เราจะกลับบ้านด้วยอันดับที่ สิบสาม ได้ไหม เป็นที่เดิมก็ยังดีนะ พี่โจและ เอฟ ซี จะส่งกำลังใจเชียร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปเชียร์ข้างสนามแบบพี่เสือก็ตาม แฮะเชียร์ไปพร้อมๆกันกรี๊ดไปพร้อมกันกับเพื่อนๆ เดอะแก๊งวอลเลย์บอลเมาส์มอยทางช่องต๊อกต๊อก JOFit&fun นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และบักกะบูมทีวี ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมาจ้า Thank you Thailand ก็มาดิครับ